เหมืองทะเลสาบออมอน เอ้าด่านใหม่ครับผมด่านใหม่ ได้เล่นแล้ว เล่น killer เอ้ยเล่น sur เจอรอบหนึ่งเล่น killer ก็เจอรอบหนึ่งเติ้ง แล้วโทเทมเราอยู่กลาง map เลย เฮ้ยฝั่งนู้นมีคนนะผมเห็นอีกาบินเมื่อกี้ หนึ่งทีไปก่อนเลย เฮ้ยมีคนถอดหัวออกแล้วเหรอ เฮ้ยมีชั้นล่างให้เล่นด้วย เฮ้ย เฮ้ย อะไร นี่มันที่ไหนเดี๋ยวผมหลง ผมหลง เอ้า ผมหลงเฉยเลยวะ ใครก็ทำอะไรระเบิดวะเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว เขาเล่นอะไรกันเนี่ย เอาไปก่อนหนึ่งที เต็มหลังครับผม แขวนก่อนแล้วกันเนาะ เอาไปแขวนเสาขาวครับผม ได้ตีฟรีสปอร์ต แขวนครับ เป้าหมายผมอยู่ไหนเนี่ย ไปอยู่ชั้นบนว่ะ เอาไปก่อนหนึ่งทีครับเมกโทมัส หนึ่งชาร์จแล้ว หนึ่งชาร์จแล้ว เฮ้ยตี โอเค อุ้มมาครับผมนอนไม้ซะด้วยดิ เรียกเพื่อนมาทับไม้ไปเนี่ย เฮ้ยอะเฮ้ยแขวนครับ เอ้ยเขาลงไปชั้นล่างอีกแล้วเหรอ ผมพังเครื่องก่อนได้ปะ สองชาร์จแล้วครับผม ฮัลโหล เซอร์ไพรส์ซื้อ แขวนตรงนี้แหละครับถ้างั้นนะแขวนไกลๆเขาจะช่วยกันยากๆเนาะ เฮ้ยเสาขาวดีกว่า เสาขาวเวลาช่วยกันเราเห็นออร่าครับ แขวนก่อนได้เปรียบ เป้าหมายเรา ปั่นอยู่เครื่องนี้ว่ะ Hello พังไม้ก่อน ช่วยกันยังเนี่ย เดี๋ยวบังเครื่องไว้ก่อนนะผม พังเครื่องไป Hello หนึ่งทีร่วงเลยครับผมคุ้ม คุ้มแหละ เดี๋ยวต้องหาโทเทมกันอีกนะ เดี๋ยวเขาต้องไปหาโทเทมกันอีก ต้องไปหาโทเทมกันอีก แขวนเลยครับผม เจอละ ผมเจอคนละ พยายามแกะหัวอยู่ เฮ้ยเข้าไงอ่ะ เข้าไงอ่ะ เฮ้ยคนนี้จุกตึง คนนี้จุกตึงเฉยตี โอเค โอ้โทเทมไฟระเบิดเลยครับแต่ก็คุ้มอยู่นะ ผมตีคนล้มได้หลายรอบอยู่นะคุ้มอยู่ แขวนนะครับ เขาเล่นกันยากแหละ เขาเล่นกันยากอยู่แหละถึงโทเทมไฟเราจะระเบิดก็เถอะ ผมได้ยินเสียงใครวะเมื่อกี้ เหมือนจะมีเสียงคนอยู่ด้านบนนะ จะช่วยกันยัง แล้วเขาดึงเขาทำท่าดึงทำไมวะนะ เขาทำท่าดึงแต่เขาไม่ดึงครับผมเขาไม่ดึงจริงๆ โอเคมีคนติดสโนวันละ มีคนติดสโนวันแล้วตอนนี้ เห็นเพื่อนเลยเหรอ ดึง เอามอบเลย มอบเลยครับผมบอกไม่เล่นไม่ไหวแล้วเนี่ยมันเกินไปแล้ว killer ตัวเนี้ย มันเกินไปแล้ว killer ตัวเนี้ย คือแบบไม่เล่นกันแล้วอะ เนี่ยเขาไม่เล่นกันแล้วว่า5เครื่องอยู่เลย โอ้โหเขาถอดใจขนาดนี้เลย ถอดใจเกินไปไหม เขาถอดใจกันเกินไปไหม ถามก่อน ถามก่อนได้เปรียบ อุ้ยทำไมเขาวิ่งเร็วอ่ะผมว่าคนนี้โปรอ่ะ ผมว่าคนนี้โปรอ่ะ ผัดกัน ผัดกันนอนเขาบอกเขาไม่เล่นแล้วอ่ะ เขาโบกไม้โบกมือแล้วอ่ะไม่เล่นแล้วมา ต่อเนื่อง เสื่องนอกครับต่อเนื่อง สองเนื่องสองเนื่องเลย สองเนื่องเลย ผมยัดไม้มาเลย กระโดดพับแบบตึงๆ คนนี้ลากให้ว่ะ คนนี้บอกมาแต่ผมเปิดโปรวิ่งแล้วไม่ต้องกลัว เปิดโปรวิ่งแล้วไม่ต้องกลัว เปิดโปรวิ่งแล้วไม่ต้องกลัวตี โอเคครับผม ตึงไม่ตึง พี่ดูเอา5เครื่อง ไม่กล้าดึงกลัวตึงไงแล้วโม้เกิน แล้วผมก็ขี้โม้เกินอีกแหละเขาไม่เล่นกันนะครับเนี่ย เห็นไหมพอผมเล่นเขาก็ไม่เล่นอ่ะ เขาก็ปล่อยใจแล้วอ่ะมัน5เครื่องอยู่เลยอะไรแบบเนี้ย ทนไม่ไหวอ่ะ ทนไม่ไหวจริง ไป เกมใหม่แล้วกันเนาะผมจะปล่อยให้เขาปั่น5เครื่องมันก็ใช่เรื่องนะ ใช่ไหม ใช่ไหม อีกคนนึงไปไหนอ่ะ อีกคนนึงไปไหนอ่ะเม็ก หาคนไม่เจอ อยู่นู่นครับผมเจอแล้ว โก โกโก เขาคานมานี่เลย แล้วคนสุดท้ายคือผู้โชคดีเอาใหม่เกาหลีอันติปลาไม่พัก เอาใหม่อ่ะก็ได้ครับผมแต่ว่าจะได้ปลาไหมไม่รู้นะคุณผมก็ต้องลองเสี่ยงอีกอ่ะ เสี่ยงว่าจะได้ปลาหรือเปล่า เฮ้ยผมจะโมลี่เขาจริงเหรอ คิดหนักเลยป้าเขียวคุณว่าไงคุณโดเนทมาขอตัวเนี้ย คุณจะให้โมลี่ไหมคุณพิมพ์มาก่อน ใจจริงผมอยากแขวนเขานะ ผมไม่อยากโมลี่เขานะใจจริงอะ โมลี่โมดี โมดี เอาผมได้กาตัวนี้ยังไงเนี่ยเฮ้ยซ่อนได้ด้วยเหรอ ตึง ตึง ตึงเฉย เอาแล้วเขาออกไม่ใช่เมกโทมัสออกตกใจคิดว่าคนนี้จะออกโอ้โห เฮ้ยเดอะหมูเขาโมลี่ยังไงนะ ย่องมาครับผมย่องโอ้ย ได้โปรด กำลังกรี๊ดเลย คือแบบกำลังกรี๊ดเลยเมื่อกี้เสียงหายเลยอ่ะ โอ้โห เจ๊อ่อนโยนโมลี่สวยๆอันนี้ไม่ใช่จิตใจผมไม่ใช่อย่างนี้เนี่ยคือแบบมีคนขอให้ทำนะครับผมมีหลักฐานด้วยมีหลักฐานด้วยครับ อันนี้ไม่ใช่ผมอันนี้ไม่ใช่ผม หวังว่าทุกคนจะสนุกและมีความสุขกับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย